เราต่อสัก50ได้ไหมนะครับ ลองดู 60 50 โอเค เขาไม่เอานะครับ <laughs> เขาไม่เอาผมก็ไม่รับ <laughs> สำหรับวันนี้ไม่ได้อะไรเลยครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม TiGer immortal นะครับผมอยู่กันในเกม Dealer's Life 2 นะครับ ก็เป็นเกมเปิดร้านโรงรับจำนำนะครับผม ป้าคนนี้นะครับก็เป็นพนักงานของเรานะครับ เอาไว้ประเมินของนะครับผมประเมินของว่าสินค้าเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้เรารอให้เป็น3ดาวก่อนนะครับผมก็ยังไม่มีเนาะ โอเคป้า3ดาวยังไม่มานะครับ ส่วนนี้ก็งานประมูลเรายังเข้าไม่ได้นะครับเลเวลไม่ถึงนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราไปเปิดร้านวันแรกกันเลยแล้วกันนะครับผม โอเคคนนี้เข้ามาซื้อของนะครับผมเดี๋ยวเขามาซื้ออะไรเขามาซื้อแผ่นซีดีราคา 1,600 นะครับผมแต่ว่าราคาประเมินเราไม่รู้นะครับ เพราะว่า คือราคาที่แท้จริงเราไม่รู้นะครับ เพราะว่า เรายังไม่มีพนักงานประเมินนะครับผม ดูจากนิสัยนะครับ เป็นคนค่อนข้างฉลาดนะครับดังนั้นเราก็ไม่รู้อะไรแล้วนะครับผม เราลองคุยกับเขาดูแล้วกันนะครับ เขาเสนอมาที่ 2,100 นะครับผม ผมเอาสัก 3,000 ละกันนะครับ ดูเขาว่ายังไงนะครับผม เขาว่า 2,300 อ่ะงั้นผมเอา 2,350 ละกันนะครับผม แต่เขาบอกว่าไม่ยังไงก็เอาแค่ 3,000 นะฮะเขารับซื้อแค่ 3,000 โอเคงั้นก็เอาก็เอานะครับผมเขารับซื้อแค่ 2,300 นะครับผม โอเค คนนี้ก็มาซื้อของเหมือนกันนะครับผมเขามาซื้อกีตาร์นะครับผมราคา 355 บาทนะครับเราซื้อมา 330 นะครับผม โอเค เราดูนิสัยใจคอเขาก่อนนะครับ ก็ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยโลภเท่าไหร่นะครับผมนอกนั้นเราก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นคนยังไงนะฮะโอเคเราลองคุยกับเขาดูนะครับผม เขาเสนอราคามาให้เรานะครับ470 บาทนะครับผมโอเคผมเอาสัก500แล้วกันนะครับดูเขาจะว่าไงนะครับ เขาบอกโอเคเอาก็ได้นะฮะ โอเคครับผมเราก็ได้กำไรมา170 บาทนะครับผม ต่อไปคนนี้เขามาเอาของมาขายนะครับผมน่าจะเป็น โมเดลแมงปอหรือเปล่านะครับผมสร้างเมื่อปี 1999 นะครับผม ราคา124 บาทนะครับเป็นของที่เรายังไม่เคยมีนะครับยังไม่เคยรับมานะฮะคุณภาพแย่มากนะครับผม โอเค นิสัยใจคอก็เป็นนักสะสมนะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างโลภน้อยนะฮะนอกนั้นเราก็ไม่รู้อะไรแล้วนะครับตรงนี้ โอเค ลองคุยกับเขาดูนะครับเขาเสนอราคามาก่อนเลยนะครับผม เขาเสนอเราที่144บาทนะครับผมโอเค งั้นเราต่อเขาแล้วกันนะครับซึ่งราคาจริงมันอยู่แค่120เราเอาสัก100เดียวแล้วกันนะครับดูว่าเขาจะรับไหมนะ100เดียวเขาบอกโอเคไม่เอานะคะเรียบร้อย <laughs> ไม่เอานะครับมันถูกเกินนะครับผมโอเค ก็เราก็ไม่ได้รับเขานะครับว่าเขาไปนะฮะเราก็ได้กำไรวันนี้นะครับ 2,800 นะครับผมโอเคครับก็งานประมูลก็มาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราก็นะฮะยังไม่มีอะไรนะครับพนักงานก็คนนี้เป็นบริการนะครับผมระดับ3ดาวนะแต่ว่าเรายังไม่มีเงินจ้างเขานะครับ แล้วก็รอป้ามาด้วยนะครับเราต้องเก็บเงินรอป้าคนนี้ก่อนให้เป็น3ดาวนะฮะ โอเคเราจะซื้อก็ได้นะฮะตอนนี้ซื้อเลยก็ได้นะแต่ผมอยากได้3ดาวครับทีเดียวไปเลยนะครับผม อ่ะมาลุยต่อเลยครับวันที่2ครับผม คนนี้เหมือนว่าเขามาเก็บภาษีนะครับผมโอเคงั้นเราก็ตอบ โอเคไปแล้วกันนะครับ โอเคครับผมต่อไปก็คนนี้ก็มาซื้อของนะฮะ คุณภาพแย่นะครับเป็นไม้ เป็นไม้เบสบอลนะครับสร้างเมื่อปี1997นะครับผม ราคาอยู่ที่250นะครับที่เราซื้อมานะแต่ราคาจริงๆอยู่ที่405บาทนะครับผมโอเค เขาเป็นคนค่อนข้างโลภนะครับดังนั้นเราก็ไม่รู้อะไรแล้วนะฮะลองคุยกับเขาดูนะครับ เขาเราเสนอก่อนนะครับผม งั้นเราเสนอไปที่500แล้วกันนะครับลองดู เขาให้460นะฮะเอาผม500อีกทีหนึ่ง470นะฮะ ก็500อีกทีหนึ่งเอาไม่เอาโอเคเอานะครับผมเราต้องใจแข็งนะครับทุกคน ใจแข็งไว้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ได้กำไรมา500นะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูพนักงานก่อนว่าป้ายังมาป้ายังไม่มานะครับ โหคนนี้3ดาวนะครับผมวันนี้คือ พนักงานในความโชคดีนะครับผมใบ cover เห็นไหมฮะคือทำให้ร้านเราโชคดีนะครับผม ผมรอป้าดีกว่านะครับไปดูกันนะครับวันที่3ครับ คนนี้ก็มาซื้อของนะครับผมเขามาซื้อแจกันนะครับผม เราซื้อมา104บาทนะครับราคาจริงอยู่ที่114บาทนะฮะ เขานิสัยใจคอก็เป็นคนที่ไม่ค่อนข้างโลภนะฮะไม่มีโลภเลยนะครับแล้วก็ ไม่ใช่นักสะสมด้วยนะครับโอเคลองคุยเขาดูนะครับ เขาเราเสนอราคาก่อนผมเอาสัก200ได้ไหมลองดูนะครับ เขาให้87ว่ะ งั้นเอา150ไปแล้วกันนะครับ เอาไม่เอาเขาไม่เอานะครับเอาไม่เอาก็ไม่ขายนะครับผม ไม่เอาก็ไม่ขายนะฮะ แต่เราดูคนนี้เขาเอาจานมาขายนะครับไม่รู้ว่าเป็นจานหรือเปล่านะเป็นจานหรือลูกบอลเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ สร้างเมื่อปี 2011นะครับเป็นของที่เรายังไม่เคยซื้อนะครับแล้วราคาเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับ เราประเมินไม่ได้นะฮะ นิสัยก็ค่อนข้างโลภนะครับดังนั้นเราก็ไม่รู้อะไรแล้วนะฮะลองคุยกับเขาดูแล้วกันเขาเสนอมาที่65บาท 65 บาท เราต่อสัก50ได้ไหมนะครับลองดู60 50โอเคเขาไม่เอานะครับ <laughs> เขาไม่เอาผมก็ไม่รับ <laughs> สำหรับวันนี้ไม่ได้อะไรเลยครับผม <laughs> วันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ โอเคป้ายังไม่มานะครับผม ยังเป็น3ดาวอยู่นะครับต่อให้มา3ดาวเราก็ ไม่มีปัญญาจ้างนะเราต้องเก็บตังค์ให้ได้ก่อนนะครับ ก็เปิดร้านไปเรื่อยแล้วกันนะครับผม ของเราเหลือ1ชิ้นนะครับผมเราต้องรับซื้อแล้วครับตอนนี้นะฮะไม่งั้นเราไปไม่รอดนะครับ ก็วันที่4แล้วเราไปลุยกันดีกว่าก็มีมาขายของนะครับ ส่วนที่ราคาแพงนะครับผมราคา 4,200 นะครับอันนี้คือราคาประเมินนะครับราคาจริงๆนะฮะ เป็นเหมือนกับถ้วยรางวัลเก่าๆนะครับสร้างเมื่อปี 1838 นะครับผม เป็นคนที่เราไม่รู้อะไรเลยนะครับผมเราไม่รู้ข้อมูลเลยนะเดี๋ยวดูดีกว่านะครับเขาเอาไงนะครับแต่เราต้องซื้อให้ได้นะครับอันนี้เขาตอบมาที่ 3,050 ใช่ไหม งั้นผมตอบไปที่ 2,500 เขาจะเอาไหมนะครับลองดู เขา 2,800 2,800 อ่ะเอาก็เอาครับ โอเค 2,800 นะครับผมซื้อมาก่อนนะครับ ยังไงเราก็ได้กำไรครึ่งหนึ่งนะประมาณครึ่งหนึ่งพันกว่าบาทนะประมาณนั้นโอเคครับผมก็วันนี้ได้แค่นี้นะฮะ ป้าก็ยังไม่มานะครับโอ้โหคนนี้เรายังไม่มีตังค์จ้างเขานะครับ โอเคป่ะเราลุยต่อครับวันที่5ครับผม นี่ก็มาซื้อของเขามาซื้อแจกันนะครับผมโอเค ราคาก็อยู่104 บาทนะครับผมราคาจริง114นะครับ คนที่เราไม่รู้อะไรอีกแล้วนะครับผมโอเคลองคุยเขาดูเขาเสนอราคามาก่อนด้วยนะครับผมเอา200แล้วกันเอาไม่เอานะครับ200 134เอาผมเอา150เอาไม่เอา140ไม่คือบอกว่าเขาบอกว่าไม่นะครับเขาจะเอาแค่140 บาท ผมก็ต้องยอมแล้วกันนะครับจะได้ขายออกไปนะฮะโอเคได้กำไร36 บาทนะครับ ส่วนคนนี้ก็มาขายของนะครับผมเป็นของที่เรายังไม่เคยมีแล้วก็ไม่รู้ราคาด้วยนะครับคุณภาพแย่มากนะครับ เป็นคนค่อนข้างฉลาดด้วยนะครับคนนี้นะลุงคนนี้นะครับลองคุยเขาดูแล้วกันเขาว่าเราเสนอก่อนนะผมเปิดไป100ก่อนแล้วกัน <laughs> เขา110ว่ะ เอาไงอ่ะเอาไม่เอาเอานะครับ100เดียวนะครับผมรับแค่100เดียวพอนะครับเพราะเราไม่รู้ราคาเนี่ยแล้วเขาก็ยอมเราด้วยนะครับผม โอเคนะครับผม ป้าก็ยังไม่มานะโหวันนี้ นี่ช่างนะครับป้าก็ยังไม่มานะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดวันที่6กันเลยครับผม คนนี้เข้ามาขายของนะครับผมเป็นของที่เรายังไม่เคยมีนะครับแล้วก็เป็นนาฬิกานะครับนาฬิกาทองคำนะครับ สร้างเมื่อปี 2016 นะครับผมคุณภาพแย่มากนะครับผม แต่เราสามารถซ่อมได้เนี่ยของที่แย่เราซ่อมให้เป็นดีได้หมดเลยนะครับเพียงแค่เราต้องรับพนักงานซ่อมมานะฮะ ราคาอยู่ที่ 1,420 นะครับ แล้วก็เป็นคนที่เราไม่สามารถเอ็กซเรย์ได้นะครับเราลองดูนะครับเขายังไงเขาเสนอมา850นะครับผมเอาสัก600ได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ 700นะฮะเอาผมเอา700พอแล้วกันนะครับผม760เอาผมให้750จะเอาไม่เอา750เขายังไงเขาต้อง760นะฮะโอเคเอาก็เอานะครับ เขาการันตีมาให้อย่างนี้นะครับไม่ยอมเรานะครับผม งานประมูลมาอีกแล้วนะครับเราก็ยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผม พนักงาน3ดาวป้าก็ยังเป็น1ดาวอยู่นะครับ โอเคอ่ะเรามาดูวันสุดท้ายกันแล้วกันครับวันนี้ เป็นของที่เรายังไม่เคยรับซื้อนะเป็นหนังสืออะไรสักอย่างหนังสือการ์ตูนหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ยสร้างเมื่อปี 2010 นะครับคุณภาพโคตรแย่นะครับผม โอเค เป็นคนที่เราไม่รู้อะไรอีกแล้วนะครับอ่ะลองคุยกับเขาดูแล้วกัน ราคามัน38 บาทนะครับผมเอา10 บาทเดี๋ยวเอาไม่เอานะฮะ57ไม่เอานะครับเอา15 บาท อ่ะครึ่งครึ่งแล้วเอาไม่เอา เขาไม่เอานะไม่เอาก็ไม่รับนะครับผมมันเกินไปนะฮะของแย่ขนาดนี้นะครับ อันนี้415 บาทนะครับผมเป็นหมวกกันน็อก ที่ใช้ในงานเขาเรียกว่าอะไรนะกีฬาอะไรนะโบลิ่งเหรอใช่ป่ะไม่ใช่โบลิ่งดิอะไรวะนึกไม่ออกผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้นะครับว่ามันคือกีฬาอะไรนะผมนึกชื่อไม่ออกเรียกมันเป็นลูกบอลนะครับลูกบอลโยนกันน่ะผมจำไม่ได้แล้วนะฮะมันชื่อว่าอะไรไม่รู้นะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันนะครับมันคือกีฬาอะไรนะไอเนี่ยไอใส่หน้ากากเนี่ยผมจำได้อยู่ที่มันต้องวิ่งชนกันนะครับ ผมนึกไม่ออกนะครับผมดูหนังซูเปอร์แมนนะครับเคยเห็นในฉากอยู่นะฮะ คุณภาพก็แย่มากนะครับผมโอเค เขาเป็นคนค่อนข้างฉลาดด้วยนะครับแล้วก็ไม่ใช่นักสะสมนะครับคนนี้โอเคเดี๋ยวเราคุยกับเขาดู เราเอาสัก150เป็นไงเขาว่าไงนะครับเขาให้285งั้นผมต่อ200เอาไม่เอา200เอาไม่เอาเขาไม่เอานะครับโหไม่เอาก็ไม่เอานะครับผม <laughs> ไม่เอาผมก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับก็วันนี้ก็ขาดทุนไป450 บาทนะครับผม โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราดูว่ามีของอะไรบ้างนะครับรับซื้อของมาอยู่3อย่างนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไว้ขายกันในคลิปหน้านะครับผมอาทิตย์ต่อไปนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม TiGer immortal ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม